มาแล้วครับนะ yarishatchback ครับนะ 1.2 Sport ครับนะ ปี 2022.23 ครับนะ ใช้งานแค่ปีเดียวครับนะ ไมล์แค่ 7,000 นะ ฟังไม่ผิดครับนะ ไมล์แค่ 7,000 ครับนะ ราคา 439,000 สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะ ผ่อน 7,500 นี้สบายๆเลยตลอดอายุสัญญานะ เครดิตดี รับดอกเบี้ยพิเศษครับนะ 2.79 ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้เหมือนกันครับนะ ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลย ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะจำป้ายทะเบียนไหมครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ รอบคันไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ผมมี Toyota Yaris ครับนะ ตัวแฮชแบ็กครับนะ 1.2 Sport ครับนะ ปี 2022.23 ครับ ใช้งานแค่ปีเดียวนะ ไมล์แค่ 7,300 ครับนะ ฟังไม่ผิดครับนะ ไมล์แค่ 7,300 ครับนะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยครับนะ เบอร์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วครับนะ สนใจติดต่อมาครับนะ สามารถฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 นี้สบายๆเลยนะ 84 งวดครับนะ ผ่อนยาวๆตลอดอายุสัญญาครับนะ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถออกรถกับผมได้เหมือนกันนะแจ่มๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้หายากครับนะลูกค้าต่างจังหวัดแค่เตรียมเอกสารนะ เดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปหาครับนะ 1.2 Sport ครับนะ ตัวแฮชแบ็ก5ประตูอย่างนี้สวยๆครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะ ด้านหน้าครับนะเป็นไฟ LED ครับนะ3ดวงเรียงกันสวยๆครับนะพร้อมกับ daytime แบบ running สวยๆครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไฮโดรเจนนะ ตัวโคมไฟไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับ พร้อมกับกระจังนะเสียสีนะพูดผิดสี piano black นะ ขออภัย FC นั้นลิ้นพันกันไปหน่อยครับนะฝากระโปรงสันเหลี่ยมนี้คมๆเลย ผมให้ดูก่อนนี่เป็นสีเทาดำนะ ตัวกระจังด้านหน้าสวยไหมสวยนะ นะสีสวยงี้ป้ายทะเบียนครับนะ5821ครับนะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วครับนะ ตัวกระจังตรงนี้นะ นี่เขาทำให้แล้วเรียบร้อย สามารถเอาไปติดตัวไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะ เพิ่มได้นะ นี่ครับนะเป็นสี ดำเงานะ ตรงนี้ก็สีสวยรอยหินแทบไม่มีเลยนะ นี่คือสภาพเดิมๆแรกเข้าครับนะ ตรงนี้ชุดแต่งจัดเต็มครับนะสเกิร์ตรอบคันเลยนะ สเกิร์ตครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังครับพร้อมกับสปอยเลอร์นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวสปอยเลอร์นี่ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับนะ นี่ครับนะคาดด้วยสีแดง นี่นะแจ่มๆครับตัว gap ครับระหว่างกันชนกับตัวรถครับนะไม่มีอ้าแน่นอนไมล์แค่ 7,000 เองนะไมล์แค่ 7,000 ครับนะพร้อมกับล้อแม็กปัดเงาฮะสวยๆนะทรงใบพัดครับนะของแท้จากโตโยต้ามาพร้อมขนาดยาง ผมดูให้ครับนะ 185/60 R15 ครับนะ ยางบอกเลยว่าเป็นยางปี 2022 นะสามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับนะ แล้วก็ภายในซุ้มล้อครับนะ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยครับนะ เพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ นี่คือสภาพเดิมๆแรกเข้าครับนะ ย้ำอีกทีว่า 439,000 ครับนะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อน 7,500 ครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างนี่คมๆเลย แล้วก็ตัวสเกิร์ตครับนะ นี่เลยนะ สภาพสวยๆอย่างนี้ครับนะ ที่เอามารีวิวให้ดูครับนะกลัวจองไม่ทันกันไม่ใช่ได้หรอกนะกลัวจองไม่ทันกัน เพราะว่ารถไมล์น้อยอย่างนี้ รับรองได้ว่าผมลงคลิปไปนี้ไม่เกิน 1 วันแน่นอนนะรถไปแน่ครับนะ ที่นี่บอกเลยว่าคันนี้นะเซลล์50 คนครับนะเมื่อวานลุมแย่งกันถ่ายนะ แต่วันนี้ผมเดียวๆเลยนะ มาให้ดูก่อน ผมเชื่อในศักยภาพผมว่าผมจองขายคันนี้ได้นะ เพราะว่า FC ผมเยอะนะ FC ยาริสนะสำหรับแมนน้อยนะ ด้านหลังครับนะ ตัวสเกิร์ตสวยๆครับนะ พร้อมกับกล้องถอยนี้โคตรชัดครับนะ เป็น 5 ประตูแฮชแบ็กครับนะ สวยๆนะ หายากตัวฝุ่นยังเยอะอยู่เลยนะ นี่นะ สภาพของฝากระโปรงด้านหลังครับนะ ตัวถาดถุงยังไม่แกะเลยนะ ถุงนะนี่ครับนะ Honda นะ ถุงยังไม่แกะเลยนะ แผ่นยางถาดกันรอยครับนะอุปกรณ์เติมลมครับนะ อยู่ครบเลยนะ สันเหลี่ยมคมๆอย่างนี้ครับนะ นี่นะแจ่มๆครับนะ ขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวเปิดแล้วครับนะ นี่ครับนะ สีเดียวกับตัวรถครับนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน ไม่ใช่ว่าเอามากอไม้นะ เราไม่ทำแน่นอนครับนะทำแล้วเสียชื่อเพชรยนต์เราไม่ทำนะ รับประกันได้ว่ารถที่นี่ครับคัดเกรด A ล้วนๆครับนะเหมือนกับคันนี้ครับนะสภาพแรกเข้านี้สวยมากนะ สภาพแรกเข้านี้สวยมาก แล้วก็ตัวขายึดนะ หัวน็อตครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน สวยไหมสวยนะครับนะ แล้วก็ตรงจุดเม็ดอาร์ครับนะ3จุดตรงนี้นะ อยู่ครบครับนะ อยู่ครบครับ หัวน็อตนี่คมกริบเลยนะ นี่นะ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะ แจ่มๆครับนะหัวน็อตสวยๆตัวโช้คครับนะ ตัวยูครับนี้ตัวซีลตัวซีลหรืออะไรต่างๆ นี้ไม่มีการเสื่อมสภาพนะ ไม่มีน้ำมันไฮดรอลิกเลยนะ ลื่นปื๊ดปาดแน่นอนนะ ในสภาพอย่างนี้หายากนะครับนะ ต้องรีบๆเลยนะ ต้องรีบๆจองเลยนะ ผ่อนแค่ 7,500 เองนะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะ คนเงินเดือน 15,000 ขึ้นอะนะ ประมาณ 15,000 ขึ้น สุทธิมี OT มีอะไรไปคนเดียวได้จบเลยนะ ลองมาหาผมลองติดต่อมาหาผมดูก่อนนะ ลองถามผมได้ครับนะว่าพี่ผมทำอาชีพนี้ผมสามารถซื้อรถได้ไหมนะ มาปรึกษากันก่อนผมรับสดผมสามารถซื้อรถได้ไหมนะ มาปรึกษากันก่อนครับนะ พร้อมกับสปอยเลอร์ครับนะ นี่นะ สปอยเลอร์สวยๆแจ่มๆอย่างนี้นะคาดสีแดงนะ ด้านบนเป็นสีดำด้านครับนะ เดี๋ยวผมเคลือบให้นะ เดี๋ยวผมเคลือบให้นะ รับรองว่าดำเมี่ยมแน่นอนนะ ตรงนี้เป็นดำเงา สีสวยครับนะ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะ ไอ้ฝั่งขวาขออภัยครับนะ ฝั่งขวาสันเหลี่ยมนี้คมๆเลยนะ สเกิร์ตนี้สวยมากนะ สเกิร์ตนี้สวยมากนะ ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยครับนะ พร้อมกับมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับนะ ตัวกระจกครับนะโตโยต้าของแท้ครับ ผมเดินดูให้รอบคันแล้วนะ ผมเดินดูให้รอบคันแล้วนะ อาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรนิดนึงนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะ สวยๆครับนะ ตัวกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับนะ เป็นสีดำนะ เป็นสีดำเพราะตัวนี้คือ 1.2 สปอร์ตครับนะ แล้วก็ด้านล่างครับนะ ล้อแม็กผมไม่เคยเห็นล้อแม็กที่ล้อแม็กสวยขนาดนี้เลยนะ จริงๆนะทั้ง 4 ล้อเลยนะ นะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะตัวโช้คครับนะนี่เลยตัวแก็บ นะไม่มีอ้าแน่นอนไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะผมรับประกันได้ในส่วนนี้นะ ถ้าใครอยากได้รีบติดต่อมานะครับนะรีบติดต่อมานะแล้วก็ภายในนะนี่ครับนะสภาพ ไมล์แค่ 7,000 นะไมล์แค่ 7,000 นะตรงนี้เป็น soft touch ครับนะ ลายได้สีฟ้าครับนะเป็น กระจกออโต้ครับนะ central lock ปรับกระจกไฟฟ้าเข้ากระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคาน A นี่นะคาน A ครับบานพับบนกับบานพับล่างครับนะอยู่ในสภาพดีเลยนะอยู่ในสภาพดีเลยแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตครับนะอยู่ในสภาพดี นี่แจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะหายากนะ ตัวเบาะครับนะ นี่นะเบาะหนังสีดำครับนะตะเข็บได้ครับนะสีน้ำเงินนะโอ้โห สีสวยนะสีสวยนะส่วนมากจะเห็นเป็นสีขาวใช่ไหมแต่อันนี้เป็นสีน้ำเงินครับนะตัดมาถือว่าโอเคเลยนะตัดมาสวยเลยนะ ตัดมาสวยเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าภายในให้ดูแล้วกันนะครับนะ ตัวคอนโซลด้านหน้าครับนะไม่มีรอยของแดดเลียเลยแต่ตัวฟิล์มนี้เสียนะตรงไหนผมบอกว่าเสียก็เสียนะ เห็นไหม อันนี้มันติดกับฟิล์มนะมันไม่ใช่กระจกนะเขาไปไอตัวนี้ตัวยึด ตัวดูดกระจก ตัวยึดขาโทรศัพท์นะมันละลายนะ มันติดกับฟิล์มฟิล์มผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฟิล์มผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยตรงนี้เขาก็ไปติดอันนี้มา นี่นะอะคริลิกเหรอเขาเรียกอะคริลิกนะนะ ไปติดอะคริลิกมา อันนี้ผมแกะออกหมดเลยนะทำ เปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยนะคันนี้ แถมฟรีครับนะ หมวดกันล้อล็อกมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะหน้าจอขนาด7นิ้วนะผมขออนุญาต ซูมออกให้แล้วกันนะครับนะ นี่นะพวงมาลัยครับนะหนังครับนะไล่ด้วยได้ครับนะพวงมาลัย multifunction ครับแบบ3ก้านนะสวยๆแล้วก็ตัวคอนโซลผมขออนุญาตซูมเขาจะได้ชัดๆครับนะคอนโซลตรงกลางระบบแอร์แบ็กมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ soft touch ฝั่งนี้สวยๆครับนะตัวเบาะนี้แน่นๆเลยคอนโซลตรงกลางนี่นะตัวเกียร์แบบขั้นบันไดสไตล์โตโยต้าครับนะเบรกมือขออนุญาตดึงให้ฟัง เสียงนี้แน่นๆครับนะแล้วก็ช่อง DC 12 โวลต์ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะที่เก็บ ของนะที่พักแขนครับนะถือว่าโอเคเลยด้านบนนะ แจ่มๆขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะอากาศเริ่มร้อนแล้วครับนะ มา โอ้โหเสียงนะเสียงฟิวได้ยินไหม 1.2 สปอร์ตนะ สวยๆนะคันนี้ครับนะไมล์แค่ 7,300 ครับนะ77 กิโลเมตรครับที่นี่ไม่มีกอไมล์แน่นอนเราไม่ทำเสียชื่อของเพชรยนต์แน่นอนนะ รับมายังไงขายไปงั้นครับนะไมล์มา 200,000 ก็ขาย 200,000 ครับนะคันนี้แจ่มๆสวยๆครับนะหน้าจอขนาด 7 นิ้วครับนะนี่เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แล้วก็ Android Auto นะ สามารถเชื่อมต่อได้ Bluetooth ก็ได้นะ FM AM ได้หมดครับนะ อันนี้ก็ 7 นิ้วนะ ระบบนำทางเขาก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะ นะ สามารถเชื่อมต่อ Google Map กับมือถือได้เชื่อมต่อ มันก็จะมาแสดงที่แจ้งเตือนที่หน้าจอได้เลยนะ มีอย่างนี้เลยนะ สวยๆอย่างนี้ครับนะ นะแอร์เปิดมาเย็นเลยนะ ระบบความปลอดภัยนะ นะ นี่เขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ มีการแจ้งเตือนบอกครับนะ ระบบแอร์แบบออโต้ครับนะ นี่ temp นะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ด้านบนสวยๆครับนะ เห็นไหมผมขออนุญาตปิดไฟนะจะได้เห็นนะ สภาพหลังคาของเขาเป็นสีดำครับ ถือว่าโอเคเลยดูแลง่ายนะทำความสะอาดง่ายครับนะ ก็สวยๆครับหน้าด้านหลังนะ แล้วก็สภาพของเบาะด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ โอเคนะครับนะ คันนี้ย้ำอีกทีว่าไมล์แค่ 7,300นะ ไมล์แค่ 7,300นะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500นะ โจทย์ฟรีดาวน์นะผ่อน 7,500แต่ถ้าใครอยากค่างวดลดลงนะ ดาวน์100,000งวดลดจะลดลงมา 2,000 นะแสนละ 2,000หมื่นละ 200 ให้ลูกค้าคิดอย่างนี้นะให้ลูกค้าคิดอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวเบาะครับด้านหลังถือว่าแจ่มๆเลยนะ สวยๆครับนะ นะสวยๆนะ ไอ้พรมตัวเนี้ยนะก็ให้ลูกค้าไปเลยครับนะ ถาดด้านหลังครับนะกำมะหยี่อยู่ในสภาพดีมากเลยนะ สวยๆอย่างนี้ถือว่า อุ้ยสวยมากนะอยากมีตังค์ซื้อคันนี้เหลือเกิน ไม่เป็นไร เอาให้ลูกค้าดีกว่านะ แล้วก็ตัว คานบีครับนะหัวน็อตนี่คมกริบเลย ทั้งสองฝั่งนะ soft touch ครับนะ ตรงนี้เออไม่ใช่ soft touch ด้านหลังเขาจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปแล้วก็ทำเป็นลายด้ายมานะครับนะ ถือว่าโอเคเลย ถือว่าสวยเลยนะ ตัวยางผมขออนุญาตดึงให้ดูแล้วกันนะครับนะ มา ไหนๆก็ได้มาแล้วดึงให้ดูเลยนี่ครับนะ จุดเม็ดอาร์ครับนะ สีเดียวกันกับตัวรถนะ ถ้าอยากได้รีบติดต่อมานะ สภาพหลังคาแจ่มๆครับ ไม่มีรอยของขี้นกแน่นอนนะ ตัวฟิล์มนะ ฟิล์มด้านหน้าเสียเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ผมเปลี่ยนให้รอบคันอยู่แล้วครับนะ ผมเปลี่ยนให้ทั้งคันเลยนะ เอาหน้า 40 นะ รอบ 60 นะ ผมจัดให้ได้ครับนะ ในส่วนถัดมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับนะ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ระดับแรกก่อนเลยนะที่ผมพาดูนะ ก็ต้องมาดูที่ฝากระโปรงก่อนครับนะ ตัวฝากระโปรงครับนะ ต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้นะ ต้องเป็นฝากระโปรงแท้แบบนี้ครับนะ สันเหลี่ยมคมๆร่องซิลิโคนการใช้งานสามารถเอาเล็บจิกดูได้ แต่อย่าไปจิกแล้วนะครับนะ มันจะเป็นรอยเล็บนะ แต่ถ้าแข็งนะ แสดงว่าคันนั้นมีการเคยถอดฝากระโปรงไปทำนะ ให้ดูอย่างนี้เลยแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับนะ ตัวกิ๊บไม่เคยโดนแงะมาแน่นอน นี่ครับนะ ขายึดครับ หัวน็อตนี่โอ้โห สีนี่ไม่แตกครับนะ นะทั้งบนและล่างเลยครับนะสีนี้ไม่แตกนะซุ้มโช้คครับนะแจ่มๆอย่างนี้หายากครับคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะตัวไดสตาร์ทเห็นยันทองแดงนะไม่มีคราบของเขม่าแปรงถ่านแน่นอนนี่นะผมให้ดูเลยนะอาจจะมีฝุ่นครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ชงนะแบตเตอรี่เกินปีครึ่งครับเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้อยู่แล้วครับนะตัวนี้4สูบ16วาล์วครับนะพร้อมกับเครื่อง VVT-i ตัว E ครับนะ นะสีสวยครับนะ94แรงม้านะอยากได้ติดต่อมานะไมล์แค่ 7,300 ย้ำอีกทีว่าไมล์แค่ 7,300 นะคันนี้สามารถฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 นี้สบายสบายเลยครับนะ อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบนะเขาติด1ใน3ของรถที่ประหยัดที่สุดในประเทศไทยนะนี่คือยาริสครับนะตัวแฮชแบ็กครับนะสีสวยครับนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆไม่น้อยๆแบบนี้ครับนะแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็สวัสดีครับ